กระจกหลังทำไมเปิดไม่ได้เนาะ
ไม่มี
เปิดได้ครับ
พูดเป็นเล่น
จริงๆ
เย้
เย็ดเย้
ที่สำคัญมีที่เก็บปืนด้วย
เฮ้ย
ฮะ ไอ้เหี้ย
เซฟเหล็กครับ
คันนี้มันคือโตโยต้ารุ่น
Tundra
เอาไง แบบ
นี่ไง
ไม่ใช่ที่คุยไว้อะเอาว่าจะต้องยังไงก่อน
คุยอะไร คุยอะไร มึงคุยอะไร
คุยกับมึงไง
ไม่ต้องคุยคุยกับท่านผู้ชมนู่นสวัสดีท่านผู้ชมครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ รถ คันใหม่ กูได้ท่าแล้ว กูได้ท่าแล้ว ซ้อมหน้ากล้องไอ้
ไอ้เหี้ย
เตยงงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สงสารแขกรับเชิญใช่ไหมทำไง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 
เอาใหม่เอาใหม่นะ ต้อนรับ
นี่คิดสดๆเลยเหรอเนี่ย
ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
การ
รถ
รถ คันใหม่
คันใหม่
โอ้ย ผมขายให้
เดี๋ยว
นี่ไอ้เหี้ยหนักกว่ารถบันไปโอ้โห
เดี๋ยวเชิญคุณเต้ยครับเจ้าของรถในวันนี้ครับรถคันใหม่ครับตรงกลางครับ
สงสารเลย
ท่ารายการท่าใหม่ครับ รถบานปลายเคยดูใช่ไหม
เคยดู
ให้คันเฮ้ยมันดีกว่านี้ไม่มีดูผมนะเอาผมพูดว่าต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ รถจากพวงมาลัยแล้วก็คัน โอเคนะ
ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
รถ
รถ
คันใหม่
คันใหม่
โอ้โห
สวัสดีพี่ต้อยครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เต้สวัสดีครับ
นี่คุณเป็นคนแรกเทปแรก คอนเซ็ปต์ของรายการของเราอธิบายวันนี้เลยคืออยากให้คนที่มีสตังค์
อ่า
และกำลังอยากได้รถคันใหม่
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นใน section ไหน
ครับ
รถใหม่หรือรถเก่าเรามีหมด
ได้มา รับรู้ข่าวสาร
อ่า
รับรู้ข้อมูล
อ่า
ปนสาระและไม่สาระ
ส่วนใหญ่จะไม่สาระนะ
ไปจะได้เป็นความบันเทิง
เออความบันเทิง
จะได้เป็นความบันเทิงรถคันใหม่
ใช่
วันนี้เบิกฤกษ์เบิกชัยก็เป็นที่ จับตาเตยกันรู้ใช่ไหม
ครับ
ขนาดตัวเองขับไป
Talk of the Town
แหลมฉบัง
อืม
โดนถ่ายยังไม่รู้ตัว
ใช่
มันยังเข้าไปเม้นเลยว่ารถกูเหรอ
<laughs> มันน่าจะมีไม่กี่คันนะจริงๆแล้วอ่ะ
สุดท้ายก็คือรถมันเพราะตอนนั้นที่มันไปมันยังไม่เปลี่ยนล้อ
อ่า
ยัง
นี่เป็นล้อใหม่แล้ว
อ่าฮะ
แต่ก่อนจะไปดูรถคันนี้ท่านผู้ชมเห็น background รู้แหละรู้อะไรคนเก่งๆเรื่องรถ
อ่า ใช่
ต้องบอกงี้ก่อนคุณเต้ยเป็นเจ้าของกิจการชื่อว่า
Unique Automotive ครับ
อ๋อ
Unique Auto เป็น Grey Market
เป็นไร
เป็น grey market ครับ
เป็น
เกมมาเก็ต
นำเข้าอิสระก่อนหน้านี้ก็มี Alpine ทีม Formula One ซึ่งก็อยู่ใน
อ่า
สังกัดของ Renault
อืม
ใช่ไหม Renault ซื้อ
ใช่
Alpine
อืม
Alpine เป็นรถสัญชาติฝรั่งเศสที่ทำรถสปอร์ต
ต้อง ใช่ครับ
อืม
หน้าตามันจะแบบเหมือนกบหน่อย
ใช่ใช่
อ่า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 
อารมณ์เหมือนมี Porsche ผสม Ferrari 250 GT สมัยก่อน
อ่า
ใช่
ดังเลยพี่อู๋สปินนายมารีวิว
อ๋อจริงเหรอ
นี่พี่อู๋ซื้อไปแล้วมั้งพี่อู๋ซื้อไปยัง
อ๋อยังครับยังครับมีเจ้าของไปแล้ว
ไม่ปั่นพี่อู๋ไปเลยวะ
เดี๋ยวแกบอกแกอยากได้อยู่อยู่ครับขายแล้วขายแล้ว
รถยังอยู่ไหมเอ้ย อ๋อขายแล้ว
เขาเก็บเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ขายโก้อยากได้อยู่
อ้าว มีคันเดียวในประเทศไทยวะ
ใช่ครับแต่คันที่
คันเดียว
คันใหม่ด้วย
สองกำลังตามมา
คันที่ 2กำลังตามมาเอาพีใครเล่นเกม
อ๋อ
Gran Turismo จะเจอเข้าเรื่องกันรถคันใหม่ครับวันนี้นำเสนอเหนอ
อืม ใช่ ไม่
โคตรพ่อโคตรแม่กระบะโตโยต้าครับ
หา โอ้โห ใหญ่กว่านี้มีอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่ะคนละเรื่อง
ที่เอารถผมมาเนี่ยคือเอามาจอด
เอามาเทียบไซส์
เอามาเทียบไซส์เมื่อกี้เราคุยกัน
คนละเรื่อง
เอามาเทียบไซส์
คนละเรื่อง
อ่ะฮะ
คันนี้มันคือโตโยต้ารุ่น
ทันด้าโตโยต้าทันด้า
ทันด้า
มันอ่านว่าทรันด้าหรือทรุนด้า
หรือทุนด้า
แล้วแต่ครับแต่ปกติถ้าเป็นฝรั่งเขาเรียกทันด้า
Tundra defines it with a fully boxed frame,
แต่เรียกอะไรก็ไม่ผิดหรอกขอ
a powerful
ใช่ครับ
ให้เข้าใจตรงกันว่ามันคือรถรุ่นนี้
มันอ่านอย่างเงี้ยแหละเออ
ชันด้าอ่ะฮะ
นี่คือล่าสุด
<laughs> ล่าสุดครับ2023
2023
ใช่ครับ
โฉมนี้ออกตัวมาออกเปิดขายมานานยัง
ขายมาปี22ครับ
ขายที่สหรัฐอเมริกา
ใช่ครับ22
ดีคันนี้คือกระบะตันครึ่งถูกไหม
ใช่ครับตันครึ่งเกือบประมาณเกือบ2ตันแหละเฉียวเฉียว
งงไอ้นี่ไอ้นี่งงไอ้นี่งงไอ้นี่งง
เอองงดิแล้วของผมเท่าไหร่อ่ะตันเท่าไหร่อ่ะตันสองเหรอ
โอเคกระบะเนี่ยมันจะมีหลายประเภทใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
บ้านเรายอดฮิตสุดก็คือกระบะ1ตัน
หนึ่งตัน
ก็คือแบบคุณ
แบบนี้หนึ่งตันหนึ่ง
แบบผม
ใช่ครับ
แบบผมอาจจะไม่ถึงตันแต่
ตัน
ครับ
อ่าฮะ
ตีรวม
ตีรวมตัน
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆที่ดูไบรถผมเขาจะเรียกว่า500โลครึ่งตัน
อ่าอ่าอ่าคันเล็ก
แต่ของคุณเนี่ยตันนึงเอาไว้เวอร์อันเล็กตีมาเสียว่าตันหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ตันครึ่ง
อ่าฮะ
ตันครึ่งก็จะเป็น
ทันด้าเป็นไซส์
มีแล้วมี ไซส์นี้
ใช่ครับ
อ๋อ
คู่แข่งของเขาก็จะเป็น Honda ที่เป็นแบบอย่างนี้ก็มี
อ๋อมันจะมีไซส์ที่มันอยู่ segment เดียวกันจะมีRaptor 150
Raptor 150
150แล้วก็จะเป็น Dodge Ram
Dodge Ram
ดอทลำ
Ram แล้วก็Silverado
แต่ Honda ไม่ใช่หรอ
ฮอนด้าผมยังไม่เห็นตัวใหม่ผมจำชื่อไม่ได้ด้วยแหละ
แต่ Honda ก็อยู่ใน
segment นี้
segment
ใช่ใช่ใช่
แต่มันยังไม่ออกรุ่นใหม่ออกมา
ใช่ครับ
นี่คือคู่แข่งโดยตรงของ Raptor
ใช่
F150
มันมีตันครึ่งแล้วไม่มีสองตันปะ
มี
มี
ก็เป็น full size ไง
ใช่ครับอันนี้ก็ full size แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวท็อปสุด
แต่ มันเล็กไงยังเล็กอยู่
มันเล็กมันยังเล็ก
โอ้โหมัน
ไออย่าง Ford อะ Ford มี F150
F 250
อ่า
F250
350
อ่า
F350
อ่า
อือหือ
คือมันจะมีไซส์ต่างๆกันไปนะครับแต่นี่ก็คือถ้าเป็นประเทศเขานี่คือกระบะเริ่มต้น
ครับ
แต่ถ้าเป็นประเทศเรานี่
นี่ตัว
มันจะไอเริ่มต้นของเขาอ่ะจะมีเล็กกว่านี้ก็คือ
กระบะเริ่มต้น
Tacoma เท่ากับแรปRanger Raptor
นี่ก็ทอมาเนี้ย
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
อ่า
Tacoma คืออันเนี้ย
TR
นี่ก็ใหญ่แล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งมันไม่ใช่ American style
ใช่
อ่าฮะ
ใช่ไหม
สไตล์ต้องเป็นนี้
อันนี้
ถ้าอย่างนี้แต่ถ้ายอดฮิตสุดในสหรัฐอเมริกาก็ต้องยอมรับว่าเป็น Ford
เป็นฟอร์ด
เป็น Ford กับ Chevrolet
อืม
แต่ว่าก็อย่างว่าเขาก็ทำขายเฉพาะ
ของเขา
ที่นู่น
ของเขา
ใช่
บ้านเราเอามาไม่ได้บ้านเราก็เลยแปลงจำแลงเป็น
อ่าฮะ ค่ะ
Raptor
ใช่ครับ
อืม
เป็น Ford Ranger Raptor ซึ่งบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาดของออสซี่
เลบิก้าไป
ออสซี่
อืม
ออสเตรเลีย
อืม
คราวนี้ตลาดอเมริกา 100%
ครับคันนี้ทำที่เท็กซัส
สำเนียงเขาเป็นไง
โอ้ยสำเนียงได้ว่ะเท็กซัสเนี่ยของจริง
อ่ะคุณบอกสเปคมาที่หน้าตามันคือ
เออ
คันนี้เป็น
ล่าสุด
ตัว 2022 2023 นะครับเป็นเครื่อง
ครับ
3.5 L V6 Twin Turbo
เปิดฝาโปงเปิดฝาโปงเปิดฝาโปง
3.5 LV6
3,500 ซีซี
ครับ
V6
กี่แรงม้าพี่เจ้ย
ประมาณ 300 ปลายๆครับ 390 400 เนี่ยตีกลมๆ
400อ่ะ
400อะครับ ตามสเปค
กระบะ400แรงม้า
เชี่ย
อย่าได้ไปจอตูดบนทางด่วน
โอ้โห
แวบเดียวอันนี้เป็นเบนซินดีเซล
เบนซินครับ
เบนซิน
เบนซิน
คุณรู้ไหมว่าทำไมสหรัฐอเมริกาเนี่ย รถพวกนี้ทำไมถึงไม่เป็นดีเซลกัน
ทำไมอ่ะ
เพราะเวลาสหรัฐอเมริกาบางตอนน่ะไม่มีดีเซลขายเลย
ใช่ครับ
อืม
บางตอน มีดีเซลขายในพื้นราบไม่สูงมาก
อืม อืม
มันจะมีดีเซลขายแต่ถ้าเกิดความกดสูงกว่าระดับน้ำทะเล
อืม
ครับ
เยอะๆดีเซลจะวิ่งไม่ค่อยได้
อืม อ๋
ใช่
ต้องเป็นเบนซิน
อแต่เบนซิน
รอบมันน้อย
ใช่ต้องเป็นเบนซินต้องเป็นเบนซิน
อือฮะอือฮะ เชี่ย3,500 ซีซี
TRD จากโรงงาน
คันนี้เป็นตัว TRD Package ครับ
อืม
ภาษาอังกฤษมึงดูกู The vehicle is equipped with a reversible TRD performance air filter.
เออ
Do not throw away
อ่าฮะ
clean filter and the recommend service
อ่า เอาแปลเป็นไทยหน่อย
performance air filter cleaning kit คือเฮ้ย
แปลเป็นไทยหน่อย เออ
รถคันนี้นะ
อ่า
ได้ใส่
อ่า
สิ่งของที่เป็นของ TRD Performance ที่เรียกว่าเป็นกรองอากาศ
อ๋อ
นะ ก็เพราะฉะนั้นอย่าไปทิ้งมัน
อ่า
นะ do not throw away อย่าไปทิ้งมันนะ
เออ
ถูกพูดไปถูกปะวะ
ประมาณนั้นครับ
นี่เป็นไง
อ่า สุดยอดว่ะ
แต่กูเจอฝรั่งกูใบแดกเลย มันใหญ่จริงว่ะ
ใหญ่มาก
ไม่มีขับขวาถูกไหม
มันมีครับ แต่ว่ารถมันต้องไปแปลงอะฮะ มันจะไปแปลงอยู่ที่แถวแถวพวกอินเดียอะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยมันเอายังไงไหนเล่าให้ฟังมัน
คืออย่างนี้มันจะมีรถ Tundra หรือ Ford Raptor หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถทำเป็นขับขวาได้
อืม อืม
แต่ว่ามันก็ต้องไปที่ศรีลังกา
ไม่ใช่ขวาแท้จากโตโยต้า
ไม่ใช่ขวาแท้โตโยต้าต้องแปลง
ต้องไปแปลง
คุณเคยถามป่ะ
เคยถามแล้วเคยคุยแล้ว
แล้วมันทำยังไงมันคือตัดจากตรงนี้แล้วย้ายฝั่งหรือยังไง
เปล่าครับเขาสร้างขึ้นมาใหม่เลยครับ
ฮะ
เขาสร้างขึ้นมาใหม่เลย
สร้างคอนโซลใหม่
คือสร้างคอนโซลใหม่ทำ firewall ใหม่หรือเครื่องหรืออะไรออกมาทำใหม่หมดเลย สายไฟทุกอย่างสลับใหม่หมด
เพื่อเป็นขวา
ใช่ครับ
แล้วเหมือนโรงงานเลยไหม
ก็ 90 95%แต่ก็คือรถมันช้ำแล้วอ่ะผมก็เลย
ใกล้เคียง
อืม
แบบไม่ได้เล่นรถ
มันคือการรื้อแล้วไง
เพราะผมเคยเจอใน YouTube บ้านเราที่ต่างนะครับที่ผมดูสารคดีที่รถบ้านเราถูกขโมยไปบ้านเพื่อนบ้าน
ครับ ครับ ครับ
อืม
ก็คือกัมพูชา
ครับ
ที่ต้องไปขับซ้ายหรือลาว
ครับ
whatever
ครับ
มันจะมีร้านที่รับทำริมน้ำโขงอ่ะอู่อ่ะ
อืมอืม
อือฮึ
เขาไม่ได้ทำแบบนี้เขาไม่ได้หล่อใหม่คือเขาตัดเลยคือผมเห็นนะ
อืม
อือฮึอือฮึ
เขา ช็อปนี้เลยแล้วเขา
ครับ
อืม
ย้าย
อ๋อ
อืม
ฝั่งแล้วก็ย้ายอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มาหล่อ
คือของล่าสุดที่ผมคุยกับทางโรงงานนะฮะคือเขาก็ซื้อรถจากที่อเมริกานั่นแหละแล้วทีนี้เขาก็มีโรงงานดัดแปลงของเขาคือเขาหล่อคอนโซลใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลย
ที่ขึ้น 3D แล้วก็กลับด้านอ่ะ
ใช่ใช่ทีดีกับด้านประมาณนั้น
อื
ก็
ม
ประมาณ 95%เกือบ100%แหละแต่คือ ทางที่ดีคือเราเล่น original ดีกว่า
อ่ะ
อืม
อย่างน้อยๆอย่างเงี้ยอาจจะรับประกันไกลหน่อยแต่
ใช่
อือฮึ
ยังสามารถโทรกิ้งกลางอะไรกันได้บ้างป่ะ
คือเอาจริงๆเรื่องไม่ไกลนะพี่ขับทำไมผมถึงเลือก
นี่ไง
Tundra ออกมาขับก่อน เพราะว่ารถมันเอง service ง่าย
อืม
เครื่องยนต์มันท้องตลาดทั่วไปเลย แล้วอย่างหนึ่ง
ท้องตลาดบ้านไข่
ท้องตลาดจริงๆ เครื่องมันคล้ายๆ Land Cruiser ตัวปัจจุบันนะฮะใช่
เหรอ
อะไรบ้านเราก็มีดิอย่างงี้
จริงๆ ก็ใส่กันได้หมดเลยอะฮะ
อ๋อ
โชว์รูม grey market ทั่วไปก็ซ่อมได้ service ได้
อ๋อสิ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวรถเนี่ย ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาจริงๆ
อ่ะฮะ
คุณส่งไปที่เวียงจันทร์หรือไม่ก็กัมพูชาเขามีโชว์รูมรถขายพวกนี้โดยตรงอยู่แล้ว
ใกล้ๆ
อืม
คือก่อนจะขายผมศึกษามาแล้วเหมือนกัน
คือเรามาคุยเรื่อง warranty
เออเออ
เออ
เออ
โอเคล้อเปลี่ยนแล้ว
ล้อเปลี่ยนแล้ว
คือขายคุณให้ล้อนี้เลย
ใช่ให้ร้อยนี้เลยครับ
เป็นไซส์อะไร
เป็น 18 ครับผม 8
18
18
กว้าง 9 นิ้ว off 20
ยาง BF อืม
ตรงรุ่นเขาเลย
ตรงรุ่นครับ
โช้คเป็นโช้คของอะไรครับพี่เต้ย
โช้คเดิมมันเป็น Bilstein ครับพี่
โอ้โห
จากโรงงานบิวไซครับจากโรงงานดูรอบนอกก่อนนะ
ไฮโซ ว่ะ เออไฮโซอ่ะ
คันนี้เป็น keyless ป่ะ
คันนี้ keyless ครับ
โอ้โหนั่นไงร้องเลยยังมันไปแตะ
SR5
โอ้โหโช้ค Bilstein
สวยอะ4x4 เฮ้ยอันเนี้ยรถอเมริกันอะ
ครับ
แม่งมีทุกยี่ห้อเลยแต่คันนี้ไม่รู้มีไหม
อะไรอ่ะ โอ้โหมีไฟด้วย
เฮ้ยเช่แม่งเบาหวิวเลยนะ เช่ลองเปิด
เป็นไฟฟ้านะครับ
เปิดเป็นไฟฟ้าเปิด
แค่แปะเฉยๆ ไม่ต้องงัด จริงๆมันเปิดกับรีโมทได้ด้วยนะฮะ กดรีโมทแล้วก็เด้งออกมาเอง
โอ้โห
ผมเห็นฟอร์ดอ่ะมันมี
ไม่มันเหมือนหนักนะแต่ไม่หนักเลยนะ
มีบันไดเป็นพวกนั้นเป็น
บันได
option ครับ อันนี้ก็
อ๋อ
อ๋อ
มีเป็น option เหมือนกัน
ใส่เพิ่มได้
ก็เสริม
เพราะว่าคันที่เป็นผมมี 150 อีกคันหนึ่งที่ในท่า มันจะเป็นบันไดลงมาแล้วก็มีด้ามจับ
อืม
ถูกต้องแล้วบางทีอ่ะช่างไม้แม่งกดตรงนี้นะ
อืม
ใช่ครับ
กดตรงนี้เด้งออกมาเป็นไม้บรรทัด
อันนี้ก็เป็น option ไอ้คันนี้ มีบันไดให้ขึ้น
อ๋อก็ปีนขึ้นตรงนี้
อ๋อบันไดข้างนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ครับ
ก็ปีนขึ้นตรงนี้แล้วก็เหยียบขึ้นไปเลย
ใช่ครับ
อันนี้พ่นจากโรงงานนะครับ
เออว่ะ
ใช่ครับโรงงานครับ อันนี้พ่นนะฮะ ไม่ใช่เป็นแผ่นแปะนะฮะ
เอ้าผมมองนึกว่าเป็นแผ่นแปะ
เป็นพ่นครับ พี่ลองดูเขาพ่นทับน็อตไปหมดเลย
ไม่ใช่ สหรัฐอเมริกาไม่ได้ฮิตการใส่
liner
liner เหมือนบ้านเรานะครับ
อ๋อ
สหรัฐอเมริกาเขาจะมีอุปกรณ์สี
หนาเลย
พ่นพิเศษเหมือน
ครับ
อืม
เกรดเดียวกับกองทัพก็คือไอเนี้ย
อืม
ใช่ครับ
เมื่อก่อนที่มันมาทำใหม่ๆมันฮิตมากการแต่งรถที่อเมริกามันเอาไอ้เหี้ยมาพ่นรถทั้งคันเลยนะครับ
ใช่ครับ
เหรอ
ใช่
มันก็จะกลายเป็นเหมือนสีด้านกันกระสุน
กันกระสุนได้ด้วยนะ
อืม
ใช่ มันจะเหนียว มันคือเหมือนยางมะตอยที่มันแห้งแล้วอะครับ
มันเป็นเหมือนแผ่นยางที่รองลงไปเลยนะเนี่ยดูดิ
ใช่ใช่ใช่นี่คือพ่นจากโตโยต้ามาเลย
ใช่ครับ อันนี้คือพวกนี้เป็น option เหมือนกันว่าพ่นไม่พ่น
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้นั้นที่ไว้เหมือนไว้ล็อกของล็อกอะไรทั่วไปเนี่ยครับ
เลื่อนได้
คือผมก็คลายออก
เลื่อนได้ ใช่คลายออกก็เลื่อนเอาใช่ฮะ
แล้วก็เลื่อน
มีไฟด้วยไฟท้ายไฟหลัง
มี power outlet
มีปลั๊ก ใช่ครับ power outlet ด้วย
โอ้โห
มีไฟสองฝั่ง
นี่ แต่อันนี้เบามาก Amazing มากทีแรกนึกว่าจะหนัก
ไม่ไอหนักอะเฉยๆแต่มัน
เออ
Amazing ตรงไฟฟ้า
ใช่เป็นไฟฟ้า
ใช่
นะครับแล้วก็มีไฟ
มีไฟ
มีกล้องถอยหลัง
แล้วก็พวกหูลากโรงงาน
หูลากจากโรงงาน
แล้วก็มีพวก ปลั๊กใช่ครับ
power outlet
แล้วก็คันนี้มี option ลาก
นี่ไฟถอย
trailer ด้วย
คือยังไงมันมีไว้เพื่ออะไร
ยังไงครับ
คือมันสามารถเข้าไป กดปุ่มสมมติว่า trailer แบบจะขยับให้มันช้าลงอะไรอย่างเงี้ยมันมี trailer ตรงรุ่นของมันขายด้วยไงฮะ option
มันเป็น trailer ที่เก่งหน่อยใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
ผมพูดถูกไหมมันเป็น trailer ที่ไม่ใช่ trailer ลากเปล่าๆ
ใช่ครับ
อืม
ไม่ใช่ trailer ปกติที่มันไม่ฟรีหมุนฟรีไม่ใช่อันนี้เป็น
trailer อ่า
trailer ที่มีเบรก
trailer มีเบรกใช่
อืม
ซึ่งมันจะต่ออย่างนี้เมื่อรถเบรก
อ่า
มันก็เบรก
เซ็นเซอร์มันก็สั่งไฟมาให้ trailer เบรกด้วย
เบรกอ่าอ่าอ่า
ใช่ถูก
ช่วยกันเบรก
ใช่
อ่า
แต่ถ้าลากสาลี่เหมือนบ้านเราไม่มี
ครับ
ไม่มีแม่
ไม่มี
ก็ลากกันต้องแดงต้องแดงต้องแดงไป
ก็ลากเลยอ่า
ใช่ใช่
ไม่มีขอนะครับทุกคนไม่ต้องนับขอ กระจกหลังทำไมเปิดไม่ได้เนาะ
ไม่มีขอ
เปิดได้ครับ
กระจกหลังเปิดได้เหรอ
บานเปิดได้ทั้งบานเลย
พูดเป็นเล่น
เฮ้ย
จริง
เย้
เย็ดเย่
โคตรแจ๋ว
โอ้โห
เต้ย
ๆครับ
เราลงทุนกันปะ
เฮีย
ฮะ
เราลงทุนกันปะ
ว่า
ทำไม
คนละครึ่งปะ
ทำอะไรพี่
ทำรถพวกนี้ให้เปิดอย่างนี้ได้ปะ กูว่าขายพังเลยนะ
<laughs> เออ
เฮ้ยขายพังแน่
เดี๋ยว
เออมันต้องทำกระจกใหม่หมดเลยนะ
เฮ้ย ก็ไม่ยากนี่
อืม
ถูกปะ
ใช่ครับ
โอ้ยอันนี้แจ๋วว่ะ
ชุดนี้เราก็สามารถเบิกได้
ใช่
แล้วเรามาดูกลไกมันแล้วเรามาแปลงใส่นู่นไอ้นู่น
ใช่
โอ้โห
เอาไหมเต้ย
ก็ได้นะเอา
อุ้ยเฟี้ยวอ่ะ
อันนี้มีกล้องข้างบนมีกล้อง
ใช่ครับกล้อง 360ครับกล้องข้างบน2ตัวคือตอนนี้กระจกมองหลังไม่มีแล้วนะเป็นกล้องมองหลังแทนแล้วก็อยู่ข้างบนกระจกมองหลังถ้าพี่เข้าไปดูในรถจะเป็นกระจกเป็นกล้องแล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อนั่นไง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 
อ๋อ กล้องถอยมีเอาไว้ parking
กล้องถอย
เออ
แล้วก็กล้องมองหลังต่างหากอีก
300แล้วก็มองหลังจริงๆซึ่งยิงจากตรงนี้ออกไป
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งก็จะเหมือนรถผมที่ไปใส่ของ
โอ้โห อ่า
70 ไมล์
อ่า
ของจีนของ whatever ที่เขา
อ่าฮะ
อ่า
กำลังคิดกันตอนนี้ก็คือ
ครับ
เออ
มันเป็นแต่นี่คือจากโรงงาน
ใช่ครับโรงงาน
เชี่ยชอบอ่ะ
บันไดไม่พับใช่ไหม
เท่มาก
ไม่พับครับอันนี้เป็นบันไดแบบตายตัวครับเป็น option ของมันเหมือนกัน
โอเคดิสเบรก4ล้อยาง285โช้ค Bilstein ครับยางอะไหล่มีอยู่ด้านหลังเหมือนเดิม
อืม อืม
ด้านนอกประมาณนี้
ครับ
ครบมาแล้วดูด้านในไหมผม
เป็นไงพี่อะ ดูด้านในปะ
ด้านในด้านใน
บอกเลยเมื่อกี้กูแอบไปนั่งโคตรอลังการเลย
ครับ
ไปดูดิ ชอบกระจกมากเลยอ่ะ
นี่แหละ
เฮียนี่ไม่ใช่รถกระบะแล้ว
ที่เขาบอกว่า เวลาคุณดูสารคดีสหรัฐอเมริการถแข่งอะ Street Outlaw อะทำไมเขานั่งกันแล้วแบบสบาย แม่งกว้างมาก
กว้างจริง
กว้างกับผมว่ากว้างกว่ารีโวอีกครึ่งหนึ่งป่ะ
มันใหญ่กว่ารีโวประมาณครึ่งเมตรพี่
นั่งสบายมาก
ก็พี่ดูนะข้างหลังนั่งเหลือๆละนี่ผมถอยมาสุดนึงเนี่ย
นี่สุดยังไหนสุดเลยเอาแบบสุดเลยรถคันใหม่ท่านผู้ชมต้องเห็น
เออ
คือมึงตัวใหญ่จัดน้ำหนักมึงแม่งเกือบ 200ปรับนอนด้วยปรับนอนด้วย
เนี่ยสุดอันเนี้ยสุดแล้วอันเนี้ย เนี่ยสัตว์เนี่ยสุดแล้ว
อ่ะพอนี่คนคงไม่นอนมากกว่านี้หรอก
เออ
อ่ะ
เนี่ยสุดแล้วครับ
กูนั่งสบายอ่ะ
เออ
แต่จริงๆถ้าขับจริงมันจะอยู่ประมาณเนี้ย
เอาที่คุณขับจริง
อ่ะนี่ผมขับจริงอยู่เท่านี้เท่านี้
ต่อไปเอาที่คุณขับจริงไม่ต้องอุตริกัน
อันนี้ขับจริงเท่านี้
โอ้โห
เตะบอลได้
เหลือเหลือ ของจริงว่ะ
ที่ headroom โอเค headroom ไม่ต่าง headroom ไม่ต่าง headroom ไม่ต่างกับ รถกระบะบ้านเราแต่ด้านข้างครับ
นี่
ไอ้เหี้ยเท้าแขนได้
ไอ้เหี้ยนี่วางกาแฟไม่รู้กี่แก้วเนี่ย
นี่
ดูดิ
1 2 เฮ้ย
มีไหม
3 4
มีปะ
มี
5 6
เออมี
7 8
แล้วก็ของ
9 10
คนขับฝั่งนี้ได้อีกสามพี่
9 10 11 12 13 14
ยังไม่หมดนี่
15 16โทษนะครับ
มึงปาร์ตี้กันหรือเปล่า
แดงเหี้ยเลยครับ16อย่าง
ไอ้เหี้ย16แก้ว
แต่เขามีอะไรรู้ป่ะเคยรู้ป่ะทำไมถึงต้องมีที่วางแก้วเยอะ
อ่า
ทำไมอ่ะ
คนสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาชอบเครื่องดื่ม
อืมได้กินหลาย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
อย่าง
มีเย็นแก้วหนึ่งมีร้อนแก้วหนึ่ง
อ
อ่า
ื
มีน้ำหวานแก้วหนึ่งมี
ม
อืม
น้ำจืดขวดหนึ่ง
โอ้โห4แล้ว
อ่ะจริงๆไอ้ผมเคยถามมา
อืม
เพราะถ้าเกิดไป2คนก็8แล้วเออ
ใช่ใช่
รถอเมริกันแก้วน้ำจะเยอะที่สุด
อ๋อ
อือหือ
รถยุโรปจะไม่ค่อยเยอะเคยนำเข้ารถมาใช่ไหมบางคันรถยุโรปแม่งมีแค่2ที่หรือมีที่เดียวเ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่บางที
เออ
พราะเขาต้องให้ concentrate การขับ
ต้องซื้อเพิ่มด้วยบางที
เออ
ที่สำคัญมีที่เก็บปืนด้วย
เฮ้ย
ฮะ
เป็นเซฟเหล็กครับ
ไอ้เหี้ย
เป็นมาตรฐานของคนเท็กซัสเขา
มันมีเซฟเหล็ก เนี่ย
เฮ็ดเค
เดี๋ยวมึงลืมอะไรไปปะ
อะไรวะ
รถกระบะเหี้ยอะไรยืนอย่างนี้ได้
มึงดูตัวกูดิ ไอ้ยี่กูยืนได้อ่ะ เออว่ะ
เก็บของแล้วนี่ก็สไลด์ได้ปะไม่
นี่
ใช่ให้สไลด์ตรงนี้ได้
ได้ เก็บนี้ได้
ครับ
มีช่องชาร์จนะครับ USB-C
ใช่ครับ
อืม
USB-A แอร์คันนี้ลำบากเป็นเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์
อืม
เป็นฟาเรนไฮต์ครับ
งานใหญ่ละ
โอ้โห ตั้งยังไงเนี่ย
ก็จำเอาพี่
ต้องจำเอาเหรอ
<laughs> ใช่ตามจำเอาครับ
ก็เลยจะไม่ง่ายฟาเรนไฮต์น้อยก็เย็น
อืม
ใช่
อืม
ฟาเรนไฮต์เยอะก็ร้อน
อ่าฮะ
ใช่ครับ
นะครับรถขับเคลื่อน4ล้อพวงมาลัยผมว่าเหมือนแลนด์ครูเซอร์
ใช่ครับคือ
เออใช่
ใช่ไหม
มันทุกอย่างตอนนี้มันเหมือน Land Cruiser เพราะว่าตัวโมเดลตั้งแต่ปี 2021 มาเนี่ยหน้าตารถจะเป็นแบบนี้หมดเลย
อืม
เหมือน GR Corolla แหละ
อืม
ขับซ้ายขับขวาเหมือนกันเลย
จะบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งนะครับแล้วคนที่ขับรีโวอยู่ทางบ้านพวงมาลัยรถรุ่นนี้ ถอดน็อต ใส่รีโวได้เลยนะครับ
ตรงเลยเหรอ
ตรงเป๊ะครับ
อ้าวรออะไรล่ะครับ
พื้นฐานของโตโยต้ามันดีตรงนี้แหละครับพี่
อ่าฮะ หน้าจอกี่นิ้วพี่
หน้าจอประมาณ13 10 12นิ้ว 12
12
เชี่ย iPad ดีๆนี่เอง
นิ้ว 12 นิ้ว ก็ดู navigator แบบไม่หลงแน่นอน
โอ้โห
อัปเดตตามไทยเลยใช่ไหมไม่ต้องอยู่อเมริกาใช่ไหมไม่ได้บังคับขนาดนั้น
ใช่ครับ ใช่ มันเป็น Apple CarPlay ไร้สายอยู่แล้วครับ
โอ
ถ้าเป็น Android ก็เป็น
้
Android Auto เลย
หน้าจอความเร็วอยู่ที่120 ไมล์ per hour
อือฮะ
หรือประมาณ180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้อง
180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ไปได้มากกว่านั้นแหละ
ไปได้มา
อืม
ไปได้มากกว่านั้นแหละ
แต่ว่า รถมันคันใหญ่มันประเภทมันวิ่งประมาณ103 104ผมว่ากำลังดีพี่
แล้วไปเรื่อยๆไม่เหนื่อย
อืม
ไปได้เรื่อยๆไม่เหนื่อยแต่ว่าบางคนให้ฝากความหวังไว้กับรถพวกนี้ที่แรงม้าเยอะๆต้องขับได้เร็วได้แรงมันใช้ผิดประเภทอ่ะ
ไม่เหนื่อย
อืม
ถูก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 
เออ ต้องทำความเข้าใจกับทุกคนนะตอนนี้ว่าเฮ้ยบางคนถามพี่ซื้อรถแรงม้าเยอะทำไมไม่แรงเลยวะก็เขา
ถูกถูก
อืม
ไว้ให้มึงใช้งานไม่ไปซิ่ง
อื
<laughs> จริงไหม
ม
เขาเอาไว้ให้ขับ
เออ
ใช่
ปกติมนุษย์ทั่วไปที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย180เนี่ยมึงจะหาที่วิ่งก็ลำบากแล้ว
อือหือ
เออ
ถูกไหมเต้ย
ต้องข้ามรัฐอย่างเดียวเลย
ต้องข้ามมาแล้ว freeway แล้ว freeway ที่แม่งปล่อยถึง180ด้วยนะ
ไกลๆอ่ะ
ครับ
freeway บางที่ก็ไม่ได้ให้วิ่งหมดไมล์นะ freeway บางที่แม่งให้แค่100 ไมล์นะ
ใช่ครับ กฎหมาย ของแต่ละรัฐก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
อืม
ใช่ใช่ เข้ามาดูนี่ก็เกียร์ก็เป็นอารมณ์เหมือนโตโยต้ายุคใหม่ที่ผม
อืม เกียร์ อ่
ใช่ครับ
เคยเห็นนะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้าถูกต้องไหม
า
ใช่ครับ
เบรกมือเป็นไฟฟ้า
นี่กระจกหลัง
กระจกมองหลัง
มองหลังเป็นนี่เป็นกล้อง
เป็นแบบกล้องมองหลัง อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืม
อันนี้ที่ trailer ไงพี่ปลด trailer
ปลด trailer วิวนี่คืออะไรกระจก
โอ้
วิว
มองข้าง
วิวก็สามารถดูกล้อง360 ได้
เย็ด
เฮ้ย
เย็ด
มันจะสแกนให้ก่อนนะครับว่ามีอะไร
ไอ้เหี้ย
นี่คือสแกนอยู่
รอบๆ ใช่ครับ
แม่งรถเก๋งดีๆนี่เอง เรารู้แล้วว่าเราจะลองไงนี่เรามีคนขับให้ไง <laughs> เดี๋ยวให้พี่เต้ยขับไง
ลองได้ลองได้
เออ
เย
พี่ลองได้
เรานั่ง
็ด
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
ขอทางอันนี้การลื่นใช่ไหม
ขอทาง อันนั้นใช่ครับ traction
นั่นเป็น traction control
นี่คือ diff lock
อ่าฮะ
diff lock เวลาติดลมติดไรก็ต้องใช้โหมดนะเพื่อตะกุยขึ้น
ใช่ครับ
อ่า
เจออุปสรรค แอร์แบ่งซ้ายขวา
ใช่ฮะ
อืม
โอ้ฝรั่งใน USB แม่งรูชาร์จแม่งเยอะมากนะ
ใช่
ใช่อันนี้สำหรับคนไอ้คนนั่งอะเนาะ
แม่ง อันนี้คืออะไรบวกลบนี่คืออะไร
อือฮะ
อันนี้คือแบบไว้ไอ้ที่บอกว่า ไอ้เขาเรียกอะไร trailer เกี่ยวกับ trailer ครับ
อ๋
บวกลบได้
อ
บวกลบฝั่งนู้นก็เหมือนรถกระบะทั่วไปเปิดตัดมงตัดหมอก
ทั่วไปใช่ครับ ใช่ฮะ
ตั้ง auto idle ใช่ไหมจอดแล้วเครื่องดับ
รู้ว่า ผมสะใจอะไรอย่างหนึ่งรู้ป่ะนี่กระจกมองข้างมึงดูซ้ายขวาอันเบลเลอร์เลย
นี่ยังเล็กนะ
คือกระจกมองข้างเนี่ยตอนแรกผมอะคิดว่าแม่งแบบแม่งทำมาผิดหรือเปล่าวะ
เออ
ฝั่งนี้แม่งเป็นเลนส์วายเว้ย
เออฮะ
ฝั่งนี้แม่งเป็นเลนส์ซูม
เพราะอะไรพี่เต้ย
คืออย่างนี้พี่ถ้ารถมันคันใหญ่มากใช่ไหม
อืม
มันจะมองข้างไม่เห็น เพราะมันยา
อ๋อถ้าฝั่งนี้เป็นวายมันจะไม่เห็นเลย
ใช่มันจะไม่เห็นเลยเพราะปกติของบ้านเราจะเป็นวายคู่
อ่าฮะ อ่า
แต่เนี้ยคันนี้จะชัดจะเหมือนบ้านเราอันเนี้ยจะซูมเพราะว่าทีเนี้ยรถข้างๆซ้ายมันจะเยอะกว่าไงที่นู่น
อ่า อ๋อ
เข้าใจเข้าใจ
ไว้เวลาแบบแซงอะไรอย่าง
เพราะฉะนั้นไปปรับตัว
เออเออ
เงี้ยครับแต่จริงๆพอเอาจริงนะพี่ขับรถขับซ้ายในไทยผมคิดว่า ถ้าคนที่เคยขับรถที่ยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ยมาได้ขับซ้ายในไทยไม่ต้องกังวลปรับตัวสักประมาณ4 ถึง 10 กิโลอะไรประมาณเนี้ยขับปกติแล้วพี่
อ่าฮะ อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ขับสบาย
อืม มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ไม่ได้ยากเลยดีกว่าพี่ถ้าคนเคยขับมาแล้วนะฮะแต่ถ้าคนไม่เคยขับก็ปรับตัวสักแป๊บหนึ่ง
อืม อืมฮึ อืมอืม
ผมไม่เคยขับ
อืม
ลองไหมอ่ะ
ไม่เอาไม่ลองเปิดเก๊หน่อยยอมจ่ายไหนๆก็ไหนๆแล้วมีไฟให้ป่ะ
ม
มีฮะ
นี่มันต้องอย่างนี้เปิดดิมีไฟป่ะ
ี สองข้างเลย ต้องมีแหละ
มี
นี่ไงโอ้โห
จริงๆคันนี้มัน option ไม่เต็มถ้าคัน option เต็มเนี่ยมันจะมีหลังคาไอ้
สรุป
panoramic เลย
panoramic เลย
ใช่ครับ
คือตัวอะไรมันไม่ได้
ไม่
เหมือนอารมณ์เหมือนบ้านเราอ่ะ
อันนี้ emergency เปล่า
ไม่ไอเมเจซี่ด้วยครับ SOS
เป็น SOS
อ๋อ
ชนตุ้ม
กด
ระบบ
แมงซูม
ไปปั๊บ
คอมพิวเตอร์ส่งสัญญาณดาวเทียมขึ้นไปศูนย์ใหญ่
อ่า
ใช่ครับ
คุยเข้ามาผ่านรถเฮ้ยยูเกิดอะไรขึ้น
ครับ
อ่า
ใช่
ถ้าคุณมีสติพูดได้ก็บอกว่ารถชนอยู่ที่ไหนเขาจะส่ง
อ่าอ่าอ่า
อือฮึ
ความช่วยเหลือมาให้แต่ถ้าไม่พูดไม่ตอบโต้เขาเลยเขาก็จะส่งมาทันทีเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
อ๋อเออความปลอดภัยของเขาดีว่ะ
คิดแม่งเจ๋งว่ะ
เจ๋งอ่ะกูชอบอ่ะ
กับราคา7 ล้านกว่า
อือฮึ
ถ้าคุณ
เอาเน้นๆ7 ล้านเลย
7 ล้านเท่าไหร่
ผมอะตั้งอยู่7.4 ล้าน
7 ล้าน 4
ถ้าใครจะซื้อก็มาคุยหน้างานแล้วกัน
นี่
7,400,000 บาทสำหรับรถกระบะ
จัดไฟแนนซ์ได้ไหม
จัดได้ปกติเลยดาว 20%อะไรก็ได้ครับ
อืม อ่าฮะ
ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับนี่คือรถนำเข้า
อืม
ท่านผู้ชมจะเอามา
เปรียบเทียบกับรถบ้านเราไม่ได้
โอ้7 ล้านคุณเต้ยคุณขายอะไรคุณเอากะรวยเลยเหรอ
อืม
คือตัวรถเนี่ยราคาผมว่าไม่ต่างถ้าอยู่ที่สหรัฐอเมริการาคาไม่น่าต่างจากรีโวตัวท็อปหรอกใช่ไหม
ครับ ที่อเมริกาแพงอยู่ครับ
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ2 ล้านเกือบ3 ล้านเนี่ย
โอ้โห
เกือบ3 ล้านอยู่
คือเท่าที่ผมทราบมาก็คือถ้าเราเปรียบเทียบรถกระบะคันน่ะมันก็ไม่ต่าง
อืม
ถ้าค่าเงินค่าอะไรนะครับแต่ใน
ครับ
อืม
full size เดียวกันอย่าง Raptor ก็จะ2
อืม
ล้านอยู่แล้วถูกป่ะ
อืม
ใช่ครับ
ก็ใกล้เคียงกันแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าคนขับกระบะที่สหรัฐอเมริกาไม่ใช่คนจนนะ ต้องมีตังค์นะครับแล้วยิ่งเป็นกระบะใหม่ๆแล้วยิ่งแบบนี่คือจุดตัวเริ่มต้น
อืม อืม
เราจะยิ่งใหญ่กว่านั้นไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะแพงมหาศาลซึ่ง
แพงไปเรื่อย
ใช่
บางทีแม่งแพงกว่ามัสแตง
ใช่ครับ
อืม
แม่งแพงกว่าซุปเปอร์คาร์อเมริกาคามาโร่อะไรอีกนะ
อืมอืม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าเขาขับรถอย่างเงี้ยที่อเมริกาแม่งแพงสองคือรถคันนี้ ซื้อมาก็2 ล้านกว่าแล้วใช่ไหมที่
ใช่ครับ
อืม
อเมริกาแล้วเสียภาษีนำเข้าอีกกี่เปอร์เซ็นต์
น่าจะเกือบ300อ่ะ
เกือบ 300
300 อ่ะ
300 เนี่ยครับตี
ตีกลมๆ
ตี300อ่ะ
กลมๆกลมๆ 300
300% 300%เข้ามาก็คูณกันมาก็ราคานี้
ก็ไปคุยกันเอง อืม
ครับ
นะเขาต้องมีค่าดำเนินการ
ใช่ ดำเนินการนู่นนี่นั่นอีก
ใช่ค่าขนส่งอีก
ค่าขนส่ง
ใช่
คันเนี้ยมาตู้เดียวแยกมาคันเดียวเลยเพราะว่ามันใหญ่มันให
เพราะมันยาว
โอ้โห
ญ่
สิ่งที่สำคัญครับในรถคันใหม่เราดูสเปคมาคร่าวๆแล้วนะครับ
อ่าฮะ
สมมติว่าวันนี้มีลูกค้าที่ดู
ครับ อือฮึ
รถคันใหม่อยู่
ครับ
ฮะโอเคผมมีเงิน7,400,000ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม
อ่า
แต่ปัญหาของผมอยากจะทราบเรื่องการ warranty
อืมคือ
Unique Automotive ทำอะไรให้ได้บ้าง
ครับ คือถ้าเป็นของผมนะครับมัน warranty standard อยู่แล้วอยู่ที่ประมาณ2 ปี50,000 โล
อ่าฮะ
แล้วก็ เรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องอะไรพวกนี้เราใช้ประกันของชั้นหนึ่งทั่วไปที่เราแถมให้นะครับแต่ทีเนี้ยตัวอะไหล่เนี่ยเราจะเป็นคนดูแลหมดเพราะว่าเราเป็นคนนำเสนอกับตัวประกัน
ครับ อืม อืม
เราจะต้องก่อนที่เราจะขายรถหนึ่งคันแล้วก็จะซื้อประกันหนึ่งคันเนี่ยเราต้องดูว่าเอ้ยอะไรเราสั่งที่ไหนได้บ้างอะไรได้บ้างด้วยไงครับ
อืมอืม
คือที่เลือก ขายกระบะ Toyota Tundra เนี่ย มันหาอะไรง่าย
อ
มันไม่ยากืไม่ยากไม่ยาก
ม
ไม่ยากเลย
เลย ไม่ยากเลยต้องพูดอย่างนี้
คือผมว่าพี่เต้ยศึกษามาก่อนอยู่แล้วว่าจะเอารถอะไรมาขายใช่ป่ะ
เอาแน่นอนเขาต้องศึกษาสิ
ใช่ครับคือมาผมเจอคำถามแบบนี้ทุกครั้งว่าซ่อมที่ไหนถ้าเกิดอุบัติเหตุทำไงคือถ้าพี่ไม่เดือดร้อนหรือพี่มีซึ่งคันนี้มันน่าจะเป็นรถคันที่สามที่สี่ของเราแล้วแหละ
เออ เออใช่ใช่
ไม่ใช่รถคันแรกหรอก
ไม่มีทางอะไรไม่ได้
ใช่เออคันนี้เป็นคันที่สามที่สี่อยู่แล้วพี่เสียเวลายกคันนี้สไลด์ไปฝั่งลาวเพื่อที่จะ
อืม
service ใหญ่หรือจะทำอะไรสักครั้งหนึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก
ติดต่อผ่านคุณได้ไหม
ได้ครับผมดูแลอยู่แล้ว
เพราะคนที่ซื้อรถราคา7,400,000น่ะก็ต้องเป็นคนมีสตางค์อยู่แล้วเขาคงไม่ยกหูโทรศัพท์หาใครหรอกเขา
อืม ใช่
ใช่ครับ
ต้องให้คนที่บ้านทำ
เออ
ใช่ใช่
ใช่
คนที่บ้านก็ต้องโทรหาคุณเพราะเขาซื้อกับคุณ
ถูกต้องครับ
ใช่ใช่
คุณก็จัดการให้ได้ถ้าสมมติว่าติดต่างวันนี้โก้ซื้อไป7,400,000
ใช่ครับผม
อืม
โก้ไปชนตึ้ม
ครับ
เฮ้ยไฟหน้าแตกกันชนเบี้ยว
อือฮึ
อืม
ไม่แม่งต้องไปทำต้องไปซื้ออะไรวะต้องไป
อืม
อืม
service วะ
ครับ
อืม
มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ต้อง ดึงว่ะคุณก็จัดการสไลด์ข้ามฝั่งไป
ใช่ครับ ใช่จริงๆแล้วถ้าไม่จำเป็นต้องสไลด์ก็อู่ทั่วไปนี่แหละครับทำได้แล้วก็เราก็แค่เบิกอะไรจากฝั่งนู้นมา
อืม อืม
ถูกต้องถูกต้อง
คือ
ไม่ยาก
คิดว่าประเทศเราอยู่เชียงใหม่แล้วกัน
อ่าฮะ
เออคิดอย่างนี้
ใช่ใช่
เออใช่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 
คิดง่ายๆคิดง่ายๆใช่ครับ
เดี๋ยวนี้โลกมันสั้นมากโลก
ใช่
ใช่ครับ
มันแคบแล้วโลกมันแคบ
อืม
ค่าสไลด์ก็ไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนละ
ใช่
ใช่ฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็ถูกลง
ใช่ใช่
อือฮึ
ถูกไหม
อืม
ใช่ใช่
ไปสไลด์เดี่ยวก็สบายแป๊บเดียวก็ถึงเผลอๆไปถ้าเตรียมอะไรพร้อมสไลด์ไปนอนจ้างเขานอนสัก2
ใช่
คืนเสร็จแล้วสไลด์กลับเลย
ใช่เสร็จแล้วใช่ใช่ครับ
ใช่
มันไม่ต้องรอกลับถูกไหม
ครับใช่ครับ
อืม
7,400,000 บาทสำหรับคนอยากเป็นเจ้าของ เดี๋ยวคราวนี้เรามาลองกันนั่งกันหน่อยไหมให้เต้ยขับไหม
ใช่
ได้
อยากลอง feel
สุดท้ายนี้นะลอง
ได้
feel นะ
ได้เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวปิดฝาโปรง
ผมปิดประ
นี่ฝาพวกอะ
ก่อนโอเค เอาละครับ
ใช่ โอ้โหดูกล้องมันดิรอบทิศทางจริงว่ะโก้
ใช่
360องศา
เป็นโคตร smooth and silky เลยวะ
เออ
คือมันรถที่เป็นรถที่ใช้งานจริงได้ครับ
โอ้โห
อืม
แต่อย่างตัวอย่างถ้าคนที่เอาไปเทียบกับ F150 Raptor อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ตัวเนี้ยมันจะเทียบกับ F150 ที่เป็นพวก touring ไอ้ regular ทั่วไป เพราะว่ามันเป็นรถใช้งานนะฮะแต่ถ้าเป็น
อืม
Raptor เนี่ยเป็นรถซิ่งละ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองจริงมันก็อยู่ประมาณเนี่ยฮะ10 โลลิตรอะไรอย่างเงี้ย
เอออยากจะถามเครื่องสามพัน
โอ้โห
อุ้ย10 โลลิตรเราถือว่ารับได้นะ
ใช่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 
วิ่งไกลๆวันนั้นวิ่งที่ผมไปแหลมฉบังมันอยู่ประมาณ12 โลลิตร
โอ
อืม
มันอ้ยู่จากค่าเฉลี่ยของที่เราขับนี่แหละครับนี่มันสตาร์ททิ้งเอาไว้มันก็เลยอยู่ประมาณ
เออ
ถาม feel ผมนะถาม feel ผมนะ
เออ
ดีกว่า รถโตโยต้าที่เป็นกระบะ ในประเทศไทยทั้งหมด
ใช่
รวมถึงแบรนด์อื่นด้วยนะ
อืม
ดีกว่าทั้งหมดด้านหลังก็ ไม่ดีด ไม่ดีดแต่ก็คือรถกระบะนะพี่เต้ยนะ
ครับ
ก็มีดึงดังดึงดังหน่อยแต่เชื่อผมเถอะ
มี
เอ้ยถ้าบ้านเราอ่ะยังมีการไปเปลี่ยนโช้คให้นิ่มได้อ่ะ
ครับ
เออ
ที่สหรัฐอเมริกามันก็ต้องมีคุณเชื่อผมป่ะคือนี่เป็นรถเก๋งผมว่าก็ใกล้เคียง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่
ก็ใกล้เคียงก็ใกล้เคียง
มันสามารถอัปเกรดแรงม้าขึ้นได้ไหมพี่
จริงๆเครื่องตัวเนี้ยเท่าที่ผมดูรีวิวมานะเครื่องตัวนี้คือเครื่องตัวที่เขาเอาไปโมพันม้าเครื่อง
อืม
ใช่
ตัวเดียวกันเลยรหัสเดียว
ใช่ ใช่
โมพันม้า
เบอร์เครื่องนี้แม่งเป็น based on ของรถ NASCAR หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ
ไอ้ตัวนี้เครื่อง
เออฮะ
NASCAR
อ๋อเหรอ โอ้
เครื่อง NASCAR ที่เป็น TRD Performance
อ่าฮะ
TRD Racing อ่ะ ที่สหรัฐอเมริกาเขาว่า
อืม
TRD ยังอยู่
อืม
แต่เป็น TRD Racing ทำเฉพาะรถ High Performance
อืม
แต่ที่ญี่ปุ่นหรือ Global ก็จะเป็น
อืม
GR
GR อืม
GR เอาละสิ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ 7,400,000 บาทกับรถกระบะ
อืม
1.5 ตัน 2 ก็คือสิ่งที่คุณได้ก็คือความแปลกบนท้องถนน
ใช่
3 คือคุณจะเป็นเพียงมนุษย์ไม่กี่คนในประเทศไทยที่ได้เป็นเจ้าของ Tundra
ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเราที่ขับแวะเวียนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจ
อือฮึ
รถแบบนี้
นะฮะ
ก็ติดต่อพี่เต้ยเดี๋ยวขึ้นเบอร์ด้านล่างให้
ใช่
นะครับหรือพี่เต้ย
ครับผม
ถ้าสมมุติ ผมแบบเฮ้ย อยากได้รถแปลกๆอ่ะ
อ่าฮะ
พี่เต้ยจัดให้ผมได้ไหม
จัดได้เลยครับก็ได้ทุกที่ทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่า
อืม
เราเองก็จริงๆเราทำทั้งนำเข้าและส่งออกอยู่แล้ว
GR Corolla ที่เมื่อกี้จอดเห็นไหมหายากๆหายากๆนี่จัดให้
อ่า ใช่
STI
อ่าฮะ
คันที่อยู่ในนั้นหายาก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 ก็จัดให้
อ่า จัดให้
ไหนๆก็ไหนๆวันนี้มาถ่ายพีเตอร์แถมหน่อย
ครับ
อืม
โคโรล่ามีเจ้าของยัง
คันนี้มีเจ้าของครับเดี๋ยวรอส่งประมาณ4-5 โมงเย็น
โอ้
ครับวันนี้มีเจ้าของมารับแล้ว
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าจะเอาคันใหม่อ่ะ
มีอยู่ในท่าพี่
มีอยู่
เหรอ
มีอยู่มี
เท่าไหร่อ่ะ
ราคา
GR Corolla
ผมเปิดราคาอยู่499ครับ
499 ไม่ต้องไปรอลุ้นนะครับว่า
499 เออ
ใครเป็นเจ้าของในไทยมาไม่ทันไม่ต้องลุ้น
อ่ะฮะ
ซื้อเลย
ซื้อได้เลย
สายดาวลูกเจี๊ยบ
เออ
STI คันเมื่อกี้จอดอยู่เป็นตัวพิเศษอะไร
เป็นตัว Type RAR ครับ
คือตัวเบาใช่ไหม
Type RAR
ใช่ lightweight ครับ500คันในโลก
500 คันบนโลกในไทยมีกี่คัน
มี3ครับ
รวมคันนี้เป็น3อยากจะเป็นแค่1ใน3คันในประเทศไทย
อ่า
สกิดพีเตอร์ราคา
5.7 ล้านครับ
5.7 ล้าน
5,700,000 บาทเอาละท่านผู้ชม
นั่นก็เพลินแล้ว
รถคันแรกครับคันนี้ถูกจริตใครบ้างหรือเปล่าผมไม่รู้หรือใครจะเข้ามาดูตัวเป็นๆก็ด้านล่างนี้ผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้โทรหาพี่เต้ยพี่ตั้มได้เลยนะครับ
ใช่ครับ อ่า ครับ ติดต่อได้เลย
สองคนนี้น่ารักมากท่านอยากได้อะไรแบบไหนท่านมีเงินเท่าไหร่จะดาวยังไงบอกเขาตรงๆเดี๋ยวเขาจัดการให้
อืมอืม อืม
ขอให้ทุกคนสมหวังกับรถคันแรกของท่าน
ใช่
อาจจะไม่ใช่คันแรกในบ้านแต่อาจจะเป็นกระบะ
อ่า
Tundra คันแรก
ของบ้าน
ของบ้านคุณนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เต้ยนะ
ขอบคุณพี่เต้ยมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการของอะไรนะรายการคุณอะ
รถ คันใหม่
และคันใหม
รถคันใหม่
่
<laughs> โอเคคราวหน้าเดี๋ยวเราจะไปดูรถอะไรเดี๋ยวก็
ว่ากันไป
คอยติดตามนะครับผมบ๊ายบายสวัสดี